ไปหนึ่งพี่หาพี่แจ็คก่อนพี่แจ็คอยู่ไหนอะ พี่แจ็คอยู่ไหนครับพี่ แจ็ค พี่ชายครับอยู่ไหนครับ พี่แจ็คอยู่ไหนครับพี่ พี่ชายอยู่ไหนครับเนี่ย พี่แจ็คสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับพี่ เอ้า พี่เลิฟพี่เลิฟพี่เลิฟพี่แจ็ค เยส
ชุดละ30นะ
งั้นเอา10ชุดครับ
เออไม่ถึงอ่ะ
มีพี่กี่ชุดอ่ะ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
งั้นเอานี่ก็ได้ครับ
นี่ครับ
เอาสัก3
สี่มีสี่มีสี่มีสี่
เอาหมดเลยงั้นอ่ะ
มีของก่อขายป่ะครับ
เลขอะไรครับ
เลข1 1
เบอร์อะไรคะ
กระเป๋า1099ครับ
1118
ได้ เอามา เลขอะไร
1060
เลขอะไร
เลข669ครับพี่ชาย
รับกันแตกให้ด้วย รับให้หน่อย
แจ็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่แจ็คสวัสดีครับ อ่าโอเค ว้าย ว้าย เฮ้ย เดี๋ยวโดนด่าอีกเอานี่เก็บก่อน
กระเป๋า30ครับ
30ใช่ไหมครับ
อันนี้ให้ผมเก็บตู้เหรอครับพี่ โอเคพี่
เข้าไหมครับ
มีใครขายของเก่าบ้าง
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขายบัตรแฟร์ 6,500 ครับ
เฮ้ยไปครับพี่โทษครับพี่ เก็บเหรอครับ
บัตรแฟชั่นครับ
ขอบคุณครับพี่เลิฟ
หมดแล้วหมดแล้ว
ขอบคุณครับพี่ พี่แจ็คมีเยอะจักอ่ะโอ้ เยอะแล้วเนี่ย260แล้วเนี่ย
Wake up.
เฮ้ย310แล้วเนี่ย
เจอ่ะน้องเจจะของก่อนเหรอครับ
ปึ๊บ
ครับพี่
ที่ไป
อะไรครับพี่
โห โคตรเยอะ ปึ๊บ
มาเลย
พี่แจ็คมีเยอะจัด
ไม่ตีอะไรอ่ะ
กระเป๋า786ครับ
ต้องรีบเก็บโดนด่า
ปากหลามครับ
เก็บไม่ไว้นี่โดนด่าแน่เลย ปั๊บเก็บก่อน ปึ๊บปึ๊บ
เท่าไหร่ครับพี่
เอาไปเลยครับไม่เป็นไรก็ติดแล้ว
ปึ๊บ
เออขอบคุณมากครับ
ครับ
มีเหลือไหมครับ
โห 700กว่าอุ้ย พี่แจ็คมีเยอะจัดอ่ะโอ้โห
เรื่องอะไรพี่
อุ้ย
กูเลข856
มีไฟเลยอย่างเงี้ยผมอ่ะ ใจดีจัดอ่ะพี่ชายผมเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเยอะจริงตอนนี้ เฮ้ย หมดแล้วใช่ไหมพี่ พี่ชาย
มาแล้ว
ขอบคุณครับพี่แจ็ค ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
สวัสดีเพื่อนกูยัง
คนไหนพี่
เนี่ยหัวเหลือง
ชื่ออะไรพี่ สวัสดีครับพี่พี่หัวเหลือง พี่หัวเหลืองชื่ออะไรครับพี่ โอ้ย พี่แจ็คเขาชื่ออะไรอะพี่ เขาชื่ออะไรครับ
มึงจะไปเรียก X เพื่อนสวัสดีเนี่ยบอก X เพื่อนสวัสดีเพื่อน
ผมพูดเลยนะพี่แจ็ค ผมพูดเลยนะ
พอเอาพรุ่งนี้ก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยมา
เอ็กเพื่อนมาดีเพื่อน
มาหาเรื่องตายซะละ
มาดีเพื่อนเอ็ก
โอ้ยพี่รุ่นใหญ่รุ่นโตน่ะ
เอา
รุ่นใหญ่รุ่นโต
ผมจะโดนอะไรไหมพี่ผมเล่นไปแล้วอ่ะเอ้า พี่แจ็คพี่
อ้าวพี่หายไปไหนอะพี่อาเธอร์
พี่แจ็คอุ้มด้วยพี่
เอ้าไปไหนแล้ว
เนี่ยพี่ผมอยู่เนี่ย
เนี่ย
ตรงเท้าพี่เนี่ย
อ๋อไก่พี่ไก่ไก่
โอ้ยสัตว์
ช่วยผมด้วยพี่
เอาไปไก่
มึงต้องไปยืนขันให้เขาฟังอ่ะคนนี้ปลดให้มึงเป็นคนเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้
พี่ครับปล่อยผมไปเถอะครับพี่
มึงขันด้วยมึงต้องขัน
กระตากระตากปล่อยผมไปเถอะครับกระตากระตาก ปล่อยผมหน่อยครับ
แต่พี่กูเนี่ยอยู่ดีวิว่าดีเนี่ย
ปัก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 ปล่อยผมไปเถอะครับพี่
เป็นไก่แล้ว
ปักปัก
กี่รอบแล้วนะเจ
พี่
หกแล้วพี่ตี56แล้ว
พี่ว่ารอบพี่ร้อย
ไล่จิกเอ้ยเดี๋ยวมาพี่ไล่จิกคนอื่นแป๊บนึง
มาจริง
อะไรนะ
เอ้ยร้อยมาแน่
โอ้ยโอ้ย
ติดอะไรงี้
พี่ผมขันแล้วเขาไม่เห็นไอ้นี่ให้ผมเลยอะ
ไม่มึงต้อง เอกเอกเอกอะ แบบเอาเสียงไก่เลยเสียงไก่เลย
เอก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 พี่ปล่อยผมนะครับพี่ผมยอมนะครับ อุ้ย อะไรอ่ะ
อะไรพี่พี่โดนอะไรอ่ะ
อุ้ยกูเป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ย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  พี่ผมเป็นตัวอะไรอ่ะ โอ้โห พี่แจ็คพี่ผมเป็นตัวอะไรเนี่ยพี่ พี่แจ็คพี่ ผมต้องทำไงต่อเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ยมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
กอซิล่าพี่กอซิล่าพี่
ไม่ เขาผมเป็นอะไรไม่รู้พี่ ตัวอะไรมันคือตัวอะไรเนี่ยไอเจ
กอซิล่าพี่กอซิล่ากอซิล่า
เอ้า
พี่ต้องทำเสียงกอซิล่าพี่
มึงแอร์ด้วยมึงเดินไปแอร์ใส่เขา
ต้องทำเสียงกอซิล่าพี่
โอ้ย ไปกระซิบก่อนพี่ครับ แอร์ปล่อยผมหน่อยครับแอร์ เฮ้ย อะไรอะตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ๊ยเอา เฮ้ย น้อง ช่วยพี่ด้วยดิพี่ตัวเป็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
เอ้า
ทำไงอะ พี่ครับพี่ นี่มันคือตัวอะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไรพี่
กลับไปแล้วดิ
เนี่ยผมเป็นตัวอะไรเนี่ยพี่แจ็คพี่
ได้นะ
ผมอยู่ตรงเท้าพี่เนี่ยอยู่ตรงเท้าพี่เนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยไอสัตว์ มึงเป็นยุงเหรอไอ้สัตว์
ไม่รู้พี่ขอให้ผมเป็นมนุษย์มดเอ็กอะไรไม่รู้เนี่ยพี่ ผมต้องทำเสียงอะไรเนี่ย
ทำไมมึงตัวเล็กจังวะ
ไม่รู้พี่ขอให้ผมเป็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ย เอาไงเนี่ย อุ้ยเอาอย่าพี่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบนเฮ้ยอย่าเฮ้ยเขินไม่เอา
อย่าเธอเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยตกเหี้ยลามกไอสัตว์
ไม่เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่แจ๊คอ่ะ พี่แจ๊ค พี่แจ๊คช่วยด้วยพี่ เดี๋ยวโดนพี่ พี่แจ๊คพี่อย่า พี่แจ๊คอย่าถ่ายพี่ โอ้ย ผมเป็นตัวอะไรเนี่ย
หันตูดดิหันตูดแล้วเดินมา
ไม่ได้พี่ไม่ได้พี่แจ๊คอย่า โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวโดนแบนเลย พี่แจ็คยาพี่แจ็คยาผมไม่อยากดูรูปพี่เฮ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ พี่แจ็คผมได้ไปหาเขานะพี่
เยทูเล่ดูดิดิ
เฮ้ย
เลยเราจะไม่ซื้อไป
เฮ้ยมึงสามคนช่วยกูหน่อยดิน้องเฮ้ย
คุณอาฮีคุณอาฮีคุณอาฮีคุณชอบปะเนี่ยคุณชอบปะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่
เนี่ยคุณชอบป่ะทรงนั้นอ่ะนั่นอ่ะคุณชอบหรือเปล่านู่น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 
เฮ้ย อย่าอย่า
คณะพี่ผม
นู่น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 อ่ะนู่นอ่ะที่โดนด้านหลังอ่ะ
อย่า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 
พี่โดนหลังผมได้เลยเว้ย
อย่า ไม่เอา
พี่อาเธอร์พี่อย่าพี่ล่อนจ้อนมันไม่ดีพี่
อย่าเฮียอะไรอะกูไม่ได้อยากเป็นเลย
ไม่เอาพี่ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
เออเราห่วงเธอ
อุ้ย
อะ
อุ้ย
เอ้ยพี่โอ้โห
ผมไม่เอาพี่ผมเป็นอย่างนี้เอาไปไหนแล้วน่ะ
พี่แจ็คช่วยด้วยพี่ผมอยากกลับร่างเดิมนะครับพี่พี่แจ็คพี่แจ็คอย่า พี่แจ็ค
เฮ้ยเจมึงไปหาซื้อกางเกงให้เขาดิ โอ้พี่
เอาพี่ผมเสียเลยเอาพี่ผมเสียเลย
ผมไม่อยาก ผมไม่เชื่อผมไม่อยากเชื่อว่าพี่จะตกอับขนาดนี้ไม่มีกางเกงใส่พี่ เอาไปไหน
พี่ต้องไป หาพี่เอกที่ดีไหมพี่
ต้องไปหาครับแล้วเขาบอกเขาว่าอะไรเนี่ย
ครับพี่ผม ขอโทษครับอย่างนี้ครับพี่
พี่ครับผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ซ่าแล้วครับพี่ชายพี่สุดหล่อครับ พี่คนหล่อของผมเอาผมกลับไปร่างเดิมได้ไหมครับ พี่ผมอายคนพี่โอ้ย พี่แจ๊ค ผมเป็นตัวอะไรไม่รู้พี่
ลิงพี่ลิงลิง จะไปทำเสียงลิงให้เขาฟังอ่ะถึงจะหายไป
เฮียอะไรกันฮะเฮียเธอ
ไม่รู้พี่เขาให้ผมเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
ว่าไง
โอ้ย แล้วผมต้องทำยังไงต่อเนี่ย
ไปละเฮีย
พี่แจ๊คแล้วผมอะพี่เอาผมก่อน
ก็ไม่ไล่เกตสีสัตว์
ไม่ใช่พี่ผมไปอย่างเงี้ยนะ ให้ผมไปอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เอ้า
เฮียลิงโง่
โอ้ พี่
พี่ต้องไปขอร้องพี่เอกอีกรอบนึงแหละ
ไปเป็นอย่างงั้นไม่เป็นไรไปอย่างงี้ก็ได้เว้ยไปอย่างงี้แหละ
เออไปลิงลิงไงพี่
ขึ้นมา ไปแบบลิงๆนี่แหละมา กูเอง
ซิงเลยไง เออพี่ไปไหน ไปเกตเหรอ
โคตรซิ่งกับพี่ใหญ่คันเนี้ย
พี่ไปเลเกตเหรอ
โอ้เอ้ยเดี๋ยวงั้นเกรดมันโอ้ย เดี๋ยวนะ พี่ต้องเอาเกรดในตู้ก่อนอะ
เอ้ยช่วยขนหน่อยพี่สามข้ามสี่ครับ
โอ้ยเฮียอะไรล่ะไอสัตว์
ต้องไปขอ <laughs> ต้องไปขอร้องเขา
พี่ผมขออยู่แบบนี้สักผมขออยู่แบบนี้สักวันหนึ่งนะพี่
พี่
ผมชอบมากเลยอะตอนนี้
เรื่องนี้เขาลิงเขาสับ
ว่าต้องเป็นท่านรู้ตลอดไป รู้เสกไอ้นี้เรายาสั่ง
อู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 
อุ้ย
อูอู
น้องเอา
อูอู
โอ้โอ้ โอ้อาอีอาเออาเอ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 
ให้อาหารลิงนะครับให้อาหารลิงครับมื้อละ 2-3 พันนะครับอาหารลิง
ลิงอะไรอ่ะลิง
เอ้ย
ลิง
งงอ่ะลิงงงอ่ะ
ไม่สนใจให้อาหารลิงไหมพี่
เจเป่าเลยเจเป่าเลย
กระเป๋า 786
ไหนลิงพูดดิลิงพูดดิเอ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 
อีรู้เป็นไร
อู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  โอ้
เนี่ยเขาว่าไง
ดาวินเป่าอะไรเดี๋ยวไปเจอกันที่แลกเกต
ทำไมฮิโกะจะทำไมฮิโกะมันโพเพเวอะไร
1212พี่
ฮิโกะเป่าอะไรฮิโกะ
กันรู้
อูอู อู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 อีอี
จะตียังเราจะตียังเนี่ย
นั่นอะไร
ยังตีไม่ได้อีกเหรอ
อูอูอีอี
คะ
ติดอ่ะ
ไม่ได้ถามมึงไม่ได้ถามมึงเลย
ปะ อ๋อ
มีอะไรมั่ง
ฉันอะไร
พี่ อาฮิโร่ครับ
ฮิโกะเป่าอะไรฮิโกะ
ไงคะ
พี่คิดว่าผมจะติดสัก
ครับพี่
เจเจ
สามพี่
เจใช่ปะ
แฟชั่นพี่
เป่าอะไร
ใช่เอ้ยจำได้ด้วยเหรอ
ฮิโกะเป่าอะไร
ผมกระเป๋า817 พี่
เจจะเรียก อาฮิรุ พี่ทำไม
เอ้ยเจอกันที่แลกเกตนะอูอู
ได้ครับพี่ได้